ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คืนนี้เราแวะไปพายเรือในอีเวนต์ rerun Summer Cruise จะมีรางวัลเด่นอย่าง skin ใหม่ของโอคุนะ Summer Refresher เซตกรอบ หรือรางวัลใหญ่กว่านี้จะเป็น Random SP SSR จิกิกามิ และใครที่พลาด skin MOBA จากของรอบที่แล้ว เราสามารถสุ่มได้นะคะจาก skin MOBA ของรอบที่แล้วจะเป็น ซากุระสเปรช ถ้าหากคะแนนเราถึงก็น่าจะเลือกระหว่างสุ่มจิกิกามิกับแลกดารุมะจำนะคะ อีเวนต์ skin เวลารวมกับอีเวนต์ใหญ่ในตอนปลาย หลังวันที่ 19 กรกฎาคม ถึง 29 กรกฎาคม ก่อนเที่ยงตามเวลาเรานะคะ หลังจากอีเวนต์เริ่มขึ้น Onmyoji ที่มีเลเวล 15 หรือมากกว่า สามารถเข้า interface อีเวนต์จากทางด้านขวาของลาน เพื่อสร้างเรือล่องแก่งของตัวเอง เรือจะยังคงแล่นไปยังข้างหน้า และยิ่งแล่นได้ไกลกว่าเดิมเท่าไหร่ รางวัลก็จะยิ่งปลดล็อกมากขึ้นนะคะ เราสามารถรับขนมต่างๆ จากการท้าทายนากะ หรือการเข้าร่วมภารกิจต่างๆ เริ่มจากการท้าทายกับนากะ ภายใน 1 วันเราสามารถลงได้ 3 ครั้งสูงสุด 6 สีของนากะจะเปลี่ยนไปในแต่ละเชิดเมื่อได้รับความเสียหาย พอตีนากะครบ 150 เป็นอันจบก่อนเวลา อย่างที่เราใช้จะเป็นโยโตฮิเมะ หรือใครที่ไม่มีคุโรมุโจแบบเราที่ยังไม่ได้ปั้น อีกทีมก็จะเป็นโรคุเมะโอจาเกะมารุ กับมิตามะเคียวโกสึจะแรงตามลูกไฟที่มีอยู่ สู้ๆนะ ส่วนอีกทีมนี้เอาปั่นเฉยๆนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ตีก็ถือว่าได้อยู่นะ วัตถุดิบขนมสามารถหาจากภารกิจทั้ง 3 การท้าทาย การตอบคำถามและการบริจาค เรื่องของการตอบคำถามหากตอบถูกจะได้รางวัลดีกว่านะคะ ภารกิจทั้ง 3 จะรีเซ็ตทุกๆเที่ยงวัน อันไหนยังไม่เสร็จก็คือจบ หาย หลังจากที่เราไปตะลอนเก็บขนมมาครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปส่วนนี้จะเป็นระบบนอก จะทำไม่ทำก็ตามใจตรงเรือปลาหมึกฟาร์มมิตามะ
雪は冷たいけど優しいんだよ。
僕は
希望を歌う彼の花聞き届けた。
最後まで見届けたい。
誰も傷つけさせない。
神の子らを傷つけるなど、この俺が許さない。
みんなの願いは私が守る。
世界を彩る。
秋の紅葉。
ก่อนจะพายเรือการพายไปไกลกว่านี้ ให้เรามาเก็บของแต่งเรือให้ได้ก่อนก็จะยิ่งพายไปได้ไกลกว่าจากโบนัส หรือว่าอีกวิธี ขนมสามารถรับจากการทำภารกิจรายวัน 40 กับ 80 หรือว่าเพื่อนช่วยดันเรือกับคนอื่นดัน ส่วนของรางวัลจะขึ้นอยู่ระหว่างระยะทางของเรือ 250 เป็นภาพประกอบฮีโร่กับฮิคาริ และทุกๆทำผ่าน 500 สุ่มของรางวัลตามนี้นะคะ 1,750 เป็น skin โอคุนะ และ 2,000 เราสามารถเลือกระหว่างสุ่มจิกิกามิกับดารุมะดำ ส่วนรางวัลอื่นทุกคนไปดูกันเองนะคะ แต่ว่าที่เราคิดก็น่าจะจบอีเวนต์ก่อน ของเราวันนี้พายเรือไปได้ 500 ก็ถือว่าเสร็จเร็วกว่านะบัง เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายคิว